นางอมิตตาแจนเงาเมียเจ้าอยู่จังใด เจ้าจึงได้ดันดุงมาน้อมพ่อมาดีห่วมงานวันนี้ พอดีพ่องานมงคลอันประเสริฐมาหอดแล้วตนเจ้าจึงค่อยไป พวกผู้ข้าขอเพิงสมภาร ให้พ่อพามเอิ้นขวัญหลานดวนมาทางพี่ ขวัญหลานไปตกน้ำให้พ่อพามลงงม ขวัญหลานไปตกตมให้พ่อพามลงคัน ขวัญหลานไปอยู่ลีของเขตแดนใด ให้พ่อพามนำเสาะเสาะเอามาให้จนได้ พวกผู้ข้าที่ได้มีรางวัลให้เหล่าสามเทศย่อมอบ ชอบละน้อ นี้ พ่อพามเท่าจงเจริญ
สาธุ